สวัสดีครับ พระสมเด็จที่นำมาให้ชมและศึกษาร่วมกันตรงนี้ เป็นพระสมเด็จสัตตสิรินะฮะวรรณะสีเขียว เป็นพระสมเด็จพิมพ์เกศบัวตูม ดูจากรูปภาพอาจจะมองไม่ชัดว่า มีเส้นแซมตรงใต้ตักกับใต้ ฐานบัวหรือเปล่านะครับ แต่ว่าเวลาดูด้วยกล้อง 10x โดยทะแยงดูแล้วปรากฏเห็นเส้นที่ใต้ตักกับเส้นที่ใต้ ฐานบัวหรือฐานที่2นะครับ องค์นี้นะฮะการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพก็มองเห็นจากมีปูนงอกขึ้นมาเป็นสีขาวเต็มไปหมดนะฮะ เป็นพระสมเด็จที่มีการลงรักมาก่อน สังเกตได้จากด้านหลังนะครับ ลักษณะเส้นสายก็ สมบูรณ์นะไม่มีตรงไหนขาดแหว่งนะครับ เพียงแต่ลักษณะของปูนที่งอกขึ้นมาทำให้เรามองไม่เห็นเส้นสายต่างๆที่สำคัญอย่างเช่นเส้นแซมใต้ตัก กับเส้นแซมใต้ ฐานบัว ซึ่งเป็นตัวชี้บอกว่าพระสมเด็จองค์นี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์เกศบัวตูมนะครับ จุดที่เราสังเกต นะฮะ ว่าน่าจะเป็นพระพิมพ์เกศบัวตูมก็คือการนั่งขัดสมาธิเพชร นะครับ ตลอดจนมีเส้นของอังสะตรง รักแร้ขวาขององค์พระนี้นะครับ องค์นี้ แม่เหล็กถูกติด นะฮะ ประเดี๋ยวมาดูกันว่าจะมีเหล็กชนิดไหนบ้างที่อยู่บนองค์พระ นะครับ ขอบ ก็มีรอยปริรอยแยกมีลักฝังติดอยู่ นะฮะ ด้านในนะฮะองค์พระก็นูนเด่นงดงามนะครับ ดูภาพขวามือของท่านนะเราจะเห็นพระกันนะครับ แล้วก็ภาพซ้ายมือของท่านเราจะเห็นเส้นอังสะตรง นี้นะครับ ช่วง ซอกรักแร้ด้านขวานี่นะฮะ เรามองภาพตรงนี้นะเราจะเห็นลักษณะ นูนๆของเส้นรองใต้ตักกับเส้นรองใต้ฐานบัวนะฮะ ก็ สามารถชี้ขาดได้ว่าพระองค์นี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์เกศบัวตูม ด้านหลังนะฮะมีร่องรอยของการลงรักนะฮะ แล้วก็มีปูนงอกขึ้นมาเป็นสีขาว ด้านหน้านะฮะปูนก็งอกขึ้นมาหนา ในช่วงใต้ฐานต่างๆนะครับตลอดจน ตรงพื้นผิว ตรงเส้นซุ้มนะฮะไม่ว่าด้านในด้านนอก ทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องมาพิสูจน์มาดูมาตัดสินที่ กล้องกระขยายสูง นะฮะ ภาพนี้เป็นภาพด้านหลังนะฮะสีขาวๆแบบนี้เป็นปูนที่งอกขึ้นมานะฮะสีน้ำตาลแบบนี้ก็คือลักนะฮะเม็ดสีแดงของดินกำแพงปรากฏให้เราเห็น นะครับ สีขาวของปูนสีเขียวของเนื้อพระนะฮะสีน้ำตาล ของลัก แล้วก็มีลักษณะของเหล็กนะฮะที่เป็นสนิม ตรงนี้เป็นดินกำแพงนะฮะ ตรงนี้ก็เป็นดินกำแพงนะครับ ภาพนี้เป็นภาพด้านหน้านะครับ ตรงพื้นผิวนะปูนงอกขึ้นมาหนานะฮะเป็นชั้นเลยนะฮะ สังเกตเห็นชัดเจนนะฮะ แล้วก็เห็นลักษณะของเหล็กที่เป็นสนิมนะครับ เส้นซุ้มก็มีการเซตตัว มีการม้วนเข้านะฮะอันนี้เหล็กที่ไม่เป็นสนิม มีจุดสีขาวของผง พระพุทธคุณด้วยนะครับ เนื้อแก่งเหมือนหินอ่อนนะฮะสีใสสวยเหมือนใบตอง เหมือนหยก บริเวณนอกซุ้มก็ปรากฏเหล็กให้เราเห็นนะฮะ องค์นี้แม่เหล็กดูดติดแรงนะครับ มีทองคำด้วยตรงนี้นะฮะ ฐานล่างสุดนะฮะมีเหล็กที่ไม่เป็นสนิมอยู่ตรงนี้นะครับ บริเวณรอบๆฐานก็มีปูนงอกขึ้นมาหนานะฮะ เม็ดนี้ก็เป็นเม็ดเหล็ก ฐานเขียงด้านซ้ายนะครับ อันนี้เหล็กที่ไม่เป็นสนิมนะครับ ฐานสิงห์นะฮะเล็กคมชัดนะฮะงดงาม เหล็กที่เป็นสนิม เม็ดสีแดงของดินกำแพงก็ปรากฏให้เราเห็นนะฮะ อันนี้เป็นหัวฐานสิงห์ด้านขวา สังเกตดูเส้นสายนะมีพลิ้วนะขยุกขยิก ไม่ได้เป็นเส้นตรงผิวพรรณไม่เรียบตึงนะฮะ มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ นะครับ อันนี้เป็นก้อนมวลสาร แล้วก็มีเศษลักฝังติดอยู่บริเวณรอบๆนะครับ อันนี้ใต้ตักนะครับ พยายามถ่ายให้มองให้เห็นถึงเส้นแซมใต้ตักแต่ก็ยังมองไม่เห็นนะฮะเพราะว่า ปูนงอกขึ้นมาหนา อันนี้เป็นหัวเข่าด้านขวานะฮะ หัวเข่าด้านซ้าย วงแขนก็วางงดงามนะครับ อันนี้เป็นเส้นของอังสะ ตรงนี้เป็นเส้นสังกตินะครับ มีเหล็กที่ไม่เป็นสนิมเหล็กที่เป็นสนิมก็ปรากฏอยู่ตรง บริเวณหน้าอกนะครับ ซอกแขนก็มีปูนงอกขึ้นมานะครับ พระเกศหรือพระรัศมียาวไปจรดซุ้ม เส้นซุ้มมีการเซตตัวชัดเจนนะฮะเนื้อแก่งใส เหมือนหินอ่อน ตรงนี้สีมันหยกนะฮะ เขียวใสสวย ตรงพระพักตร์ก็มีมวลสารปรากฏให้เราเห็นโดยเฉพาะเหล็กนะฮะ มีเศษลักเก่า ตอนนี้เรามาดูองค์พระองค์จริงด้วยกล้องกำลังขยายสูงกันนะครับเริ่มจากพระพักตร์นะฮะ ตรงนี้เป็นเศษลักนะฮะแล้วก็มีปูนงอกขึ้นมาเป็นชั้นครับ เส้นนี้น่าจะเป็นพระกันนะฮะตรงนี้นะครับ แต่ฝั่งนี้มองไม่เห็นนะฮะเนื่องจาก มีปูนงอกขึ้นมาทับ ต่อแขนก็ลึกนะฮะองค์นี้กดพิมพ์ได้ลึกดีนะครับ ถ้าไม่มีปูนงอกก็จะเห็นเส้นสายคมชัดกว่านี้นะฮะ อันนี้เป็นเส้นของอังสะที่เป็นตัวชี้ว่าองค์นี้ไม่อาจจะเป็นพระสมเด็จพิมพ์เจดีย์หรืออาจจะเป็นพระสมเด็จพิมพ์เกศบัวตูมนะครับ ก็มาแยกว่าน่าจะเป็นพิมพ์เกศบัวตูมเนื่องจากมีเส้นแซมใต้ตัก กับเส้นแซมใต้ฐานที่สอง การนั่งเป็นการนั่งขัดสมาธิเพชรนะ การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพค่อนข้างจะดีนะฮะ เนื้อเป็นสีเขียวแต่ว่าปูนที่งอกขึ้นมาเป็นสีขาว สีสันก็สดใสมีชีวิตชีวานะฮะ ซึ่งเกิดจากธรรมชาติสร้าง แล้วก็เป็นเอกลักษณ์พิเศษของพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ ตามมุมตามขอบก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพชัดเจนนะครับ มวลสารที่เจอนะฮะ ก็ยังเห็นดินกำแพงนะสีแดงนะครับ แต่ที่เห็นเยอะที่สุดก็เป็นประเภทเหล็กนะฮะ เดี๋ยวมาดู ด้านหลังนะฮะแล้วก็หยดน้ำยาเช็คกับยูเอสไซ ด้านหลังเราจะเห็นมวลสารต่างๆ จัดจ้านกว่าด้านหน้านะฮะ ไม่ว่าจะเป็นจุดดำจุดแดง ดินกำแพง ลักเก่าเศษว่าน เหล็กที่เป็นสนิมเหล็กที่ไม่เป็นสนิมนะฮะ ปรากฏให้เราเห็นอย่างชัดเจน ผงพุทธคุณนะฮะ ก็ปรากฏให้เราเห็น พระสมเด็จองค์นี้เป็นพระสมเด็จที่มีเอกลักษณ์ของวัดระฆังชัดเจนนะครับ ก็คือมีการ ลงรัก เป็นพระสมเด็จ สีเขียวนะฮะ เหมาะสำหรับคนที่ต้องการบูชา ดาวพุธนะฮะในดวงชะตา อย่างเช่นคนที่เกิดปีมะเสง ฮะ ดาวพุธ ถือว่าเป็นคู่ธาตุน้ำบูชาแล้วจะได้ทรัพย์สมบัตินะครับ หรือคนเกิดปีฉลูละกา ดาวพุธเป็นเดชลาภ บูชาแล้วจะมีชื่อมีเสียงมียศมีโชคมีลาภนะครับ เดี๋ยวลองมาหยดน้ำยาเช็คในแผ่นไซส์ตรงตำแหน่งนี้กันครับ นี่หยดน้ำยาลงไปแล้วนะฮะ น้ำยานี้ก็ทำด้วยตัวเองได้นะฮะก็คือใช้น้ำส้มสายชู สัก1ส่วนนะฮะ แล้วก็ใช้น้ำสัก4ส่วนผสมกันไปนะฮะ ตอนนี้เรากำลังเลื่อนองค์พระลงไป ในตำแหน่งที่ หยดน้ำยาเช็คอีเวนไซต์นะครับ ปรากฏว่าน้ำยาเกาะเป็นเม็ดกลมนะฮะไม่กระจายไปตามพื้นผิว ฟองอากาศก็ขึ้นมาเป็นเม็ดโตๆ ก็แสดงว่าพระองค์นี้เป็นพระสมเด็จที่มีส่วนผสม หลักในเนื้อพระก็คือปูนเปลือกหอย แล้วก็มีอายุเก่าถึงยุคนะครับ เรากลับมาดูด้านหน้ากันต่อนะฮะ มาดูการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพตามเส้นซุ้มนะฮะ พระเกศนะฮะหรือพระรัศมี ก็ยาวไปจรดซุ้มนะครับ เสียดายนะฮะปูนงอกขึ้นมามาก ทำให้เห็นพระกันไม่ชัดเจนนะฮะ แต่ก็ยังพอมองเห็นนะฮะ สองข้าง พระสมเด็จองค์นี้เป็นพระสมเด็จที่เก่าเก็บไม่ผ่านการใช้บูชา ไม่ผ่านการเช็ดการล้างนะฮะ สภาพแวดล้อมในการเก็บก็น่าจะมีความชื้นพอสมควร นะฮะ แต่ลักษณะผิวพรรณก็สะอาดนะฮะไม่มี ขี้ฝุ่นขี้ผงไปเกาะจับติดมีแต่ปูนงอกขึ้นมาค่อนข้างจะเยอะ เป็นพระสมเด็จพิมพ์เกศบัวตูมนะฮะพุทธศิลป์ยุคปลาย เป็นพระสมเด็จ สัตตสิริวรรณะเป็นสีเขียว ดาวพุธนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ